Ruangritอนิเมะ ที เอช Present สรุปเนื้อเรื่อง Kanojo Okarishimasu หรือชื่อไทยสะดุดรักยัยแฟนเช่านะครับผม ส่วนเนื้อเรื่องนะครับผม คิโนชิตะ คาสึยะ เป็นคนที่ถูกทิ้งโดย นานามิ มามิ แฟนของเขาหลังจากการออกเดทเป็นเวลาหนึ่งเดือน จากนั้นเขาก็ตัดสินใจใช้แอปออนไลน์เพื่อเช่าแฟน แฟนคนนั้นก็จะมีชื่อว่ามิซุฮาระ จิซึรุ เป็นผู้หญิงสาวสวยและน่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตาม เพราะเธอได้ปรากฏและสมบูรณ์แบบเกินไป เขาจึงให้คะแนนเธอต่ำ เมื่อจิซึรุตำหนิเขาสำหรับสิ่งนั้นแล้ว เขาก็รู้ว่าเธอใจร้ายกว่าที่เขาคาดไว้ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อยายของคาซึยะได้ทรุดตัวลงในโรงพยาบาล เขาก็เลยพาเธอไปด้วย และยายของเขาก็พอใจกับความยิ่งใหญ่ของเธอ คาซึยะยังคงเช่าจิซึรุต่อไป เพื่อได้ปรากฏตัวกับครอบครัวและเพื่อนๆของเขา แต่สิ่งต่างๆกลับซับซ้อนขึ้น เมื่อพวกเขาพบว่าพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านของอพาร์ตเมนต์ข้างๆ และเข้าเรียนในวิทยาลัยเดียวกัน หลังจากนั้นผู้หญิงคนอื่นๆจากธุรกิจแฟนก็ยังคงเข้าร่วมในการออกเดทและแสดงความสนใจในคาซึยะนะครับผม ข้อมูลของตัวละครนะครับผม คิโนชิตะ คาซึยะ นักศึกษาวิทยาลัยหนุ่มวัยอายุ ยี่สิบ ปี ที่อาศัยอยู่ในเมืองโตเกียว หลังจากการเลิกลากับนานามิมามิ แฟนสาวของคาซึยะอย่างเจ็บปวด คาซึยะจึงตัดสินใจเช่าแฟน แต่ในไม่ช้า คาซึยะจึงพบว่าตัวเองนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ต่างๆที่ต้องเช่าจิซึรุเพื่อตามการปรากฏตัวของครอบครัวและเพื่อนๆ จากนั้นคาซึยะก็พัฒนาความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ต่อเธอ คาซึยะจึงมีบุคลิกที่ไม่เด็ดขาด แต่บางครั้งคาซึยะก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังจะสูญเสียแรงจูงใจที่ซ่อนเร้น แต่ในทางกลับกันคาซึยะจึงมีความเมตตาและความห่วงใยต่อคนรอบข้าง มิซึฮาระ จิซึรุ นักศึกษาวิทยาลัยหญิงสาวที่เป็นแฟนเช่าของบริษัท จิซึรุภูมิใจในการให้คะแนนที่ยอดเยี่ยมในการบริการของเธอ แต่ก็กลายเป็นที่รำคาญและขัดเมื่อคาซึยะทำให้จิซึรุอับอายและให้คะแนนไม่ดี ซึ่งในโรงเรียนจิซึรุอยู่ภายใต้ชื่อนามสกุลของยายที่มีชื่อว่าอิโนชิเซะ จิซึรุ และมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเท่ด้วยแว่นตากรอบสีเข้มขนาดใหญ่และผมเปียแบบถัก แสดงให้เห็นในไม่ช้าทั้งจิซึรุกับคาซึยะเป็นเพื่อนบ้านข้างๆในอพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ ซึ่งจิซึรุยังคงปล่อยให้คาซึยะเช่าบริการเธอเพื่อช่วยยายของเขาและช่วยให้เขาพัฒนาเป็นคน หลังจากนั้นมีการเปิดเผยเหตุผลของจิซึรุในการเข้าร่วมธุรกิจแฟนสาวให้เช่าเพื่อพัฒนาประสบการณ์สวมบทบาทและการเป็นนักแสดง นานามิ มามิ อดีตแฟนของคาซึยะ มามิเป็นหญิงสาวผมสีบลอนด์สั้น ภายนอกมามิจะดูเป็นมิตร แต่ก็เก็บความรู้สึกความอิจฉาและเป็นเจ้าของที่ทำให้เพื่อนของมามิได้ตกใจ แต่ในบางครั้งที่มามิตกใจก็ยังสงสัยว่าคาซึยะได้พบกับแฟนสาวอีกคน หลังจากทิ้งเขาไปไม่นานในหนึ่งเดือน ซาระชินะลูกะ หญิงสาวที่ได้รับการแนะนำว่าเป็นเพื่อนแฟนของคาซึยะ ซึ่งจริงๆแล้วลูกะทำงานเป็นแฟนสาวให้เช่าของบริษัทอื่นด้วย ลูกะสวมที่คาดผมริบบิ้น ลูกะต้องการที่จะออกเดทกับคาซึยะจริง หลังจากได้เห็นว่าเขาปฏิบัติต่อจิซึรุและเธอด้วยความกรุณาและความหลงใหลเพียงใด ลูกะมีภาวะสุขภาพที่มีอัตราการเต้นของหัวใจต่ำ ซึ่งได้ตรวจสอบได้ ซึ่งคาซึยะเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้ยกระดับนะครับผม ซากุระวะซูมิ หญิงสาวที่ทำงานเป็นแฟนเช่าบริษัทเดียวกับจิซึรุ ซึ่งซูมิอยู่ในปีแรกของวิทยาลัยและเป็นเด็กใหม่ในวงการนี้ ซูมิมีผมสีชมพูแบบถักเปียข้างเดียว มีนิสัยขี้อาย และผ่านการกระตุ้นของจิซึรุ ซูมิได้ไปออกเดทกับคาซึยะ เพื่อพัฒนาทักษะการเป็นแฟนสาวให้เช่า ต่อมาซูมิได้พัฒนาความรู้สึกต่อคาซึยะนะครับผม ส่วนรูปแบบสื่อต่างๆในการ์ตูนมังงะ การ์ตูนเรื่องนี้ถูกเขียนโดยเรอิจิ มายาจิมะ การ์ตูนเรื่องนี้ได้เริ่มตีพิมพ์เป็นรายตอนของนิตยสารโชเนนแมกกาซีนรายสัปดาห์ เครื่องของสำนักพิมพ์โคดันชะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมในปี สองพันสิบเจ็ด และรวบรวมมังงะได้ สิบหก เล่มในเดือนสิงหาในปี สองพันยี่สิบ สำนักงานพิมพ์โคดันชะได้ตีพิมพ์เป็นบทกวีในหนังสือการ์ตูนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในมังงะของญี่ปุ่นนะครับผม ถูกจัดตีพิมพ์โดย ยี่สิบเอ็ด เล่ม แต่ฝั่งที่ไทยถูกจัดตีพิมพ์โดย สิบเก้า เล่ม ส่วนในอนิเมะหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ถูกดัดแปลงจากอนิเมะทีวีซีรีส์ถูกประกาศวันที่ สิบห้า ธันวาคมในปี สองพันสิบเก้า การ์ตูนเรื่องนี้ได้สร้างเป็นอนิเมะโดย ที เอ็ม เอส Entertainment และกำกับโดยคาซูโอมิโคงะกับมิซึทากะฮิโรตะ องค์ประกอบในการจัดการของการ์ตูนและออกแบบโดยคันนะฮิรายามะ และแต่งเพลงโดยเคนอิจิ มาเอยามาดะ หรือเฮียดาอิน ส่วนในเพลงประกอบอนิเมะ โอ พี อย่าง Centimeter ศิลปินโดยวง The Peggy ในเพลงประกอบช่วงปิดอย่างโควุคาบันคุจิจัมป์ศิลปินโดยฮันกา เริ่มจากตอนที่ สองถึงหก และตอนที่ แปดถึงสิบสอง ในขณะที่ฮันกาได้ร้องเพลงประกอบในช่วงจบของแบบที่สอง ในชื่อเพลง The First Drop เฉพาะตอนที่ เจ็ด ในอนิเมะเรื่องนี้ออกฉายในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมในปี สองพันยี่สิบ อนิเมะเรื่องนี้ออกอากาศได้แค่ สิบสอง ตอนเท่านั้นครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการสรุปเนื้อเรื่องของ Kanojo Okarishimasu หรือชื่อไทยสะดุดรักยัยแฟนเช่านะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆกันไป สำหรับผม Ruangritอนิเมะ ที เอช ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ